สดุดีบทที่สิบ คำอธิษฐานขอทรงช่วยให้พ้นจากศัตรู ข้าแต่พระยาเวห์ ไฉนทรงยืนอยู่ห่างไกล ไฉนจึงซ่อนพระองค์เสียในยามลำบาก คนอธรรมข่มเหงคนยากจนอย่างอำเภอใจ ขอให้เขาติดบ่วงแล้วอุบายที่เขาคิดขึ้นนั้น เพราะคนอธรรมอวดสิ่งที่จิตใจเขาปรารถนา และคนโลภแสร้งด่าประณามพระยาเวห์ด้วยความหยิ่งยโสคนอธรรมมิได้แสวงหาพระองค์ ความคิดทั้งสิ้นของเขาคือ ไม่มีพระเจ้า ทางของคนอธรรมเจริญขึ้นทุกเวลา การพิพากษาของพระองค์อยู่สูงพ้นสายตาของเขา เขาเย้ยหยันบรรดาคู่อริ เขาพูดในใจว่า ข้าจะไม่หวั่นไหว ทุกชั่วชาติข้าจะไม่พบความลำบากเลย ปากของเขาเต็มไปด้วยการแสร้งด่า การล่อลวง และการขู่เข็ญ ใต้ลิ้นของเขามีความชั่วช้าและความเลวทราม เขานั่งซุ่มคอยดักทำร้ายอยู่ตามชนบท และฆ่าคนบริสุทธิ์เสียในที่เร้นลับ ดวงตาเขาซ่อนสายหาคนอนาถา เขาซุ่มอยู่ในที่ลับเหมือนสิงห์อยู่ในพงทึบ เขาซุ่มอยู่เพื่อจับคนยากจน เขาจับคนยากจนแล้วฉุดลากมาเข้าตาข่าย คนอนาถาถูกกดให้จมและล้มลงด้วยกำลังของคนอธรรมนั้น คนอธรรมพูดกับตัวเองว่า พระเจ้าทรงลืมแล้ว พระองค์ซ่อนพระพักตร์และจะไม่ทรงเห็นเลย ข้าแต่พระยาเวห์ ขอทรงลุกขึ้น ข้าแต่พระเจ้า ขอชูพระหัตถ์ขึ้น ขอทรงอย่าลืมผู้ถูกข่มเหง ไฉนคนอธรรมจึงปรารถนาพระเจ้า และพูดในใจตนเองว่า พระองค์จะไม่ทรงเอาเรื่องราว พระองค์ทรงเห็นเออ พระองค์ทรงพิเคราะห์ดูความลำบากและความเดือดร้อนแล้ว เพื่อพระองค์จะได้ทรงตอบแทนเขา คนอนาถามอบตัวไว้กับพระองค์ พระองค์ทรงเป็นผู้อุปถัมภ์ลูกกำพร้า ขอพระองค์ทรงหักแขนคนอธรรมและคนชั่ว ขอทรงจัดการกับความอธรรม ของเขาจนหมดสิ้น พระยาเวห์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์อยู่เป็นนิจนิรันดร์ บรรดาประชาชาติจะพินาศไปจากแผ่นดินของพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ พระองค์จะทรงฟังความปรารถนาของผู้ถูกข่มเหง พระองค์จะส่งเสริมกำลังใจเขา และจะเงียบกะเงียบพระกำฟัง เพื่อประเพื่อประทานความยุติธรรมแก่ลูกกำพร้า และคนที่ถูกบีบบังคับ เพื่อมนุษย์บนแผ่นดินโลกจะไม่ทำให้เขาหวาดกลัวอีกต่อไป